I don't ever slow up, no I don't take I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow.
น้ำค่ะจอมขมังเวทค่ะพบคนเล่นของหรือเปล่า มาตามติดนะคะ ราศีมีนธาตุน้ำค่ะเราอ่านเชื่อมโยงกับดวงดาววันที่ 30 มิถุนายน 2565 ค่ะ วางแผนชีวิตงานเงินรักและก็เนื้อคู่กันนะคะ ภาพรวมนะคะของเพื่อนๆชาวมีนค่ะ ขอบคุณกับการสนับสนุนนะคะ ขอบคุณสำหรับการกดไลค์กดแชร์ และคำแนะนำค่ะ มีความสุข กายใจแข็งแรง มุ่งหวังสิ่งใด มุ่งมั่นตั้งใจทำขอให้สมปรารถนานะคะ จอมขมังเวทค่ะ เป็นผู้มีประสบการณ์เลยนะคะ แวดล้อมด้วยบุตรหลานบริวารค่ะ แน่ใช่เลยค่ะ ตัวจริงเลยค่ะ นะ รุ่งเรืองก้าวหน้านะ เป็นผู้ยิ่งใหญ่พร้อมกับมีชื่อเสียงด้วยนะคะได้ดี นอกถิ่นเกิดค่ะ ทำงานรับราชการภายภาคหน้าได้เป็นใหญ่เป็นโตค่ะ เกี่ยวข้องกับชาวต่างชาติต่างแดนต่างถิ่นต่างประเทศ การเงินก็ได้มาจาก ต่างชาติต่างถิ่นต่างประเทศนะคะ มีโอกาสได้เป็นเจ้าของธุรกิจของตนเอง ใช่แล้วค่ะต้องเรียกว่า ท่านพี่แล้วนะคะ มีมรดกตกทอดมาค่ะ การสื่อสาร งานออนไลน์งานทางไกล งานนี้ แตกฉานในการงานเป็นผู้เชี่ยวชาญชำนาญเลยนะคะ คนเงียบนะคะ หน้าตาจริงจังนะคะ ไร้อารมณ์ขันหน่อยเพราะจริงจังกับภาระหน้าที่แบกหาม งานนี้งานหนักเหนื่อยทำมายาวนาน คนทำงานใหญ่ใจนิ่งนะคะเป็นผู้ มีประสบการณ์นะคะ มี โอกาสได้เป็นนายแพทย์ เป็นหมอเป็นทหารตำรวจนักปกครอง เลือดลมแข็งขันขยัน ทำงานการกีฬาก็สำเร็จนะคะ ความรุ่งเรืองเจริญก้าวหน้านะคะได้ดีนอกถิ่นเกิดมีเจ้านายนะคะ มีความสุขสงบ ความมั่นคงปรากฏนะคะ จากการที่ ได้ใช้ชีวิต นะห่างไกลจากผู้คน มีประสบการณ์ล้มลุกคลุกคลานมานะนี่มีโอกาสเป็นชาวยุโรปฝรั่งนะคะ เกี่ยวข้องกับชาวต่างชาติต่างแดนต่างถิ่นต่างประเทศ นะแล้วก็ ผูกพันมั่นคงรักเด็กนะคะ นี่ไปเกี่ยวข้องกับบุตรหลานบริวารเป็นคนในถิ่นที่หนึ่ง ผูกพันมั่นคงเหมือนครอบครัวเดียวกันเลยนะคะ ยศศักดิ์ตำแหน่งนี้เกี่ยวข้องกับเพศตรงข้ามหุ้นส่วนนะคะไม่ได้ทำ ตามลำพังนะคะความรุ่งเรืองเจริญก้าวหน้า อังคารราหูครูท่านทักนะก็ได้การเงินมาจากการที่มีผู้คน ชุมนุมนะคะมวลชนนะเกี่ยวข้องกับผู้คน ต่างที่ต่างถิ่นมาแวะเวียนนะคะ เป็นหัวหน้างานนะคะเลือดลมแข็งขันขยันนะคะ แคล่วคล่องว่องไวกระฉับกระเฉงกระปี้กระเป๋านะคะการงานนี้ก็ได้เป็นหัวหน้า ความมั่นคงปรากฏแล้วนะคะการเงินก็มั่นคงแล้วค่ะ แสวงหาความก้าวหน้าให้กับชีวิตแล้ว เศรษฐกิจดีค่ะเป็นคนเงียบนะคะรู้แจ้งสัจธรรมของความจริงนะคะ เกิดแก่เจ็บตายเป็นเรื่องธรรมดาเป็นผู้ การเงินก็เสียไป หมดกระเป๋า แต่ก็ได้กลับคืนมาเพราะว่าเป็นคนเก่งมีความสามารถนะคะ การโยกย้ายการเปลี่ยนแปลงในเรื่อง การค้าการสื่อสาร นะคะก็ เป็นความรักที่พบแล้วก็จากนะมุ่งไปที่การงานนะคะเป็นคนที่รักสงบนะคะ มีปัญหาอะไรก็เข้าหา ผู้ใหญ่นะคะท่านพี่คอยช่วยเหลือแก้ไขปัญหาได้ อันนี้ก็ พบรัก ก็ เป็น คนที่พบแล้วก็จากนะ ทำงานเหน็ดเหนื่อยนะคะ คนเก็บตัวค่ะ เป็นคน ลึกลับเร้นลับนะก็ไปเกี่ยวข้อง กับศาสตร์ลี้ลับนะคะ สนใจ มูเตลูค่ะ เกี่ยวข้องกับญาติมิตรบุตรหลานบริวารเพศตรงข้าม มีโอกาสได้ เป็นเจ้าของธุรกิจไม่ต้องเป็นลูกน้องของใครค่ะชอบทำงานหนักแบกหามเหน็ดเหนื่อยล้มลุกคลุกคลานมายาวนานงานนี้มีธุรกิจโรงงานใหญ่โตเป็นของตนเองก็มั่นคง อันนี้ก็เข้าไปเกี่ยวข้อง กับ การเป็นจอมขมังเวทนะคะ ไปตามติดดูกันต่อ อีกฝ่ายหนึ่ง เขาเป็นคนเล่นของไหม เป็นคนจริงจัง มั่นคงกับงานและรายได้ ขยันหาเงินนะก็ได้การเงินจาก การงานที่ติดต่อการสื่อสารติดต่อกับญาติมิตรไกลๆติดต่อค้าขาย กับคนแดนไกลแดนต่างถิ่นแดนไกลค่ะ โชคดี จากงานนี้มายาวนานแล้วค่ะ เป็นผู้ ค้นพบ การเกิดแก่เจ็บตายเป็นเรื่องธรรมดา ทุกสิ่งเป็นสิ่งชั่วคราวเดี๋ยวก็ผ่านไปนะคะไม่ไปยึดมั่นถือมั่นขอเพียงมุ่งรับผิดชอบหน้าที่การงานของตนเอง งานนี้ ทำยาวนานอีกไกลเลยนะคะ เป็นคนที่เตรียมพร้อมกับการเกิดแก่เจ็บ ตายค่ะ ดูสิคะใช่คนเล่นของไหม อีกฝ่ายหนึ่งนะคะ อีกฝ่ายหนึ่งไม่ใช่คนเล่นของอ่ะ คนรักสบาย เป็นคนสวยคนหล่อนะก็แต่งงานไปแล้วค่ะนะ มีครอบครัวแล้วค่ะ มีครอบครัวแล้วมีเจ้าของแล้วเป็นคนเจ้าชู้ค่ะชอบหวานโปรยเสน่ห์นะ แต่งงานแล้วนะคะมีหลักแหล่ง ครอบครัว หลักแหล่งที่อยู่อาศัยการลงทุน จันโฉมตรูพุทธนงเยาว์ เป็นคนสวยคนหล่อคนงามนะคะแต่งงานอุ้มท้องตั้งครรภ์ไปเรียบร้อยแล้วค่ะ The Lover นี่นะ คนสวยคนหล่อนะคะ มีคู่แล้วค่ะ แต่งงานแล้ว จันโฉมตรูพุทธนงเยาว์ นะเป็นคน อีกถิ่นที่หนึ่งค่ะแต่ละฝ่ายเนี่ย คนละต่างถิ่นที่มาเจอกันนะ ทางนี้เขาก็ขยายผลงานออกไปสบายแล้วมีการเงินมา ไม่ขาดมือนะ เหมือนถูกหวย ได้ของขวัญของรางวัล เพิ่มไปอีก นะหลังจากที่ให้กำเนิดคลอดบุตรสมรสแล้วนะ มีการเงินมั่นคง ขยายผลงานออกไปก็ได้พบคู่รักที่เป็นพ่อม่ายแม่ม่ายนะตนเองก็โปรยเสน่ห์ต่อไปนะ มีพลัง ในการที่จะ ทำการงานการค้านะเกี่ยวข้องกับ หลักแหล่งที่อยู่อาศัย work from home อาหารการกินอุดมสมบูรณ์นะคะ มีเสน่ห์นะคะ ตนเองก็รักคือเลือก รักที่เลือกแล้วก็เลือกการเงินนะคะ เจอพ่อม่ายเนื้อหอมกัน ชีวิตก็สบายได้แต่งตัว ขายเครื่องสำอางนะคะ ขายครีม งาน Delivery นะคะ ส่งขยายออกไปไกล มีผู้คนมาสนับสนุน พันธุครอบครัวความมั่นคงนี่ก็สบายและมีการเงินจับจ่ายใช้สอยฟุ่มเฟือยนะคะ มีความรักก็ไม่แห้งแล้งนะ เป็นคน สองอารมณ์นะ แต่ถ้าเลือกได้ก็เลือกความสบายนะคะ ไม่ใช่จอมขมังเวทนะคะ เป็นเพียงคนที่รักสบายนะตั้งแต่เล็กแต่น้อยจนเติบใหญ่ แนวโน้มให้กับจอมขมังเวทนะคะ คนที่ลำบาก มานะ เจออีกฝ่ายที่เขารักสบาย เขาคงไม่ไปร่วมทุกข์ร่วมสุขด้วยหรอกหนานะท่าน จอมขมังเวท แต่จะไปเจอจันทร์ชมรูพุทธนงเยาว์ แนวโน้มให้กับเพื่อนๆชาว มีนนะคะท่านจอมขมังเวทนะคะ ผู้ยิ่งใหญ่ค่ะ อย่ากระนั้นเลยไปเริ่มต้นใหม่นะคะ ความประมาทคือหนทางของความไม่แน่นอนของชีวิตนะคะ เศรษฐกิจ แม้จะไม่ดีก็ไม่ประมาทนะเริ่มต้นใหม่ก็หลงเหลือไว้เพียงความมิตรภาพ ความเป็นเพื่อนนะคะสัจจะนะคะรักเงียบๆที่ไม่เปิดเผยนะเพราะว่ามีปัญหาเรื่องการเงินนะคะ เงินนะมีไหมฮะท่านจอมขมังเวททางนี้เขาถูกหวยรวยเบอร์ไปแล้วนะคะ นะตนเองก็ นะอย่าใจร้อนวู่วามนะคะ โชคดีแล้วค่ะไม่ต้อง ไปพบกับ สิ่งที่ เหน็ดเหนื่อยนะคะเพราะตนเองนี่ก็ หนักเหน็ดเหนื่อยนะ ได้ดีนอกถิ่นเกิดนะคะ มีผลบุญธรรมกรรมแต่งเป็นของตนเองค่ะ The Tower การเงินค่ะมีปัญหา ในเรื่องของการเงินถ้าจะมีรถหลักทรัพย์บ้านที่ดิน ก็ ต้องแต่งงานแล้วนะทางนี้ไม่ใช่ รักเงียบๆรักเก่าๆจบไปแล้วนะ ปรารถนา เพื่อนเก่าคนรักทางไกลอ้วนๆท้วมๆหน่อยนะ เขาก็ จบสิ้นไป เงินค่ะ ผลรายได้ประโยชน์ ต่อลมหายใจนะคะ นะ อันนี้เพื่อนค่ะสัจจะนะเพื่อนเก่า นะท้วมๆหน่อยนะก็ห่างหายนะจบกันไปค่ะนะ จบกันไปเพราะว่าไปเกี่ยวข้อง กับความสุขสะดวกสบายนะคะ วางเฉยอุเบกขา ก็ได้ พบกับความสุขสงบนะตนเองก็จบจาก รักเก่านะคะฟ้าผ่าเปี้ยงสายฟ้าฟาดเนี่ยนะ จากที่ขึ้นสู่สูงร่วงลงสู่สามัญชนเป็นบุคคลในตำนานนะท่านพี่นะ เลือดลมแข็งขันขยันนะร่างกายกำยำแข็งแรงหุ่นเหมือนนักกีฬานะ ร่างกายเนี่ยกำลังเหลือเฟือเลย โชคชะตาฟ้าลิขิตกำหนดเอาไว้ นะเป็นบุคคลในตำนาน ชื่อเสียงไม่คงอยู่ตำนานนั้นนะคงทนนะคะ นะก็ความรักเงียบๆวิมานพังทลาย นะก็ ความรุ่งเรืองเจริญก้าวหน้า ความสุขจะมาเยือน ก็ได้พบกับคู่ตุนางันของตนเองนะ เหมาะกับ นะคู่ที่วัยใกล้เคียงกันนะคะ นะ ผู้มีประสบการณ์ ได้พบกับ เศรษฐีนะคะ ในรอบนี้แหละค่ะ อังคารราหูครูท่านทักนะคะ ก็ถึงเวลาแล้วที่จะ ได้พบกับคู่ที่นำพาความสุขสงบมาให้ นะรถหลักทรัพย์บ้านที่ดินแม้เศรษฐกิจจะเงียบฟุบแฟบยังไงก็รวยแล้วนะคะได้พบกับ คนที่ฐานะการศึกษาดีตระกูลดีมา อุปถัมภ์ให้ตนเองได้ มีชีวิตที่ เหน็ดเหนื่อยน้อยลงนะอันนี้มี รถหลักทรัพย์บ้านที่ดินได้รับการ อุปถัมภ์ได้พบรักกับคนไกลนะ สรุปแล้ว จอมขมังเวทนะ อันนี้ มี ลายสักลายมังกรเต็มตัวเลยนะคะท่าน ไม่แน่จริงอย่ามาล้อเล่นนะ นี่เป็นคนจริงนะคะ เหน็ดหนักเหนื่อยกับการต่อสู้ชีวิต นอกถิ่นเกิดนะคะ เป็นขาบุกขาลุยรุกเข้าไปปรารถนาสิ่งใดแล้วต้องได้ เมื่อไม่ได้ก็เป็นเพราะ ผลของ กรรมเก่าแล้วนะ จบสิ้นกันไปค่ะ อย่ามาล้อเล่นนะพี่ เอาจริงนะน้องว่างั้น คนดุมุทะลุดุดันนะคะขี้หงุดหงิดฉุนเฉียวง่ายนะคะยังไงก็ยังปรารถนา คนอ้วนๆท้วมๆนะเพื่อนเก่านะ หวังว่าสักวันหนึ่งเราจะมาบรรจบพบกันใหม่นะ ถ้า ยังมีลมหายใจต่อไปนะคะนะร่วมงานหนักใหญ่ร่วมกันค่ะ ทางนี้ก็ มีปัญหาเรื่องรักซ้อน มีความรักเข้ามาก็ไม่แห้งแล้งแห้งแล้งก็ไม่แห้งแล้งนะทางนี้ ก็ ยังคง จะบุกบันฝ่าฟันไปนะ แม้จะเจ็บเจียนตายยังไงก็ไม่สน นี่แหละจอมขมังเวทตัวจริง Release อโหสิกรรมเริ่มที่ตนเองนะคะ ปล่อยวาง let it go กับสิ่งเก่าๆนะคะ ปล่อยวางนะ Discovery ค้นพบเส้นทางสายใหม่ ไม่หลงทาง Create Creativity ร่าเริงสดใสนะคะ ไปเรียนรู้สร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆนะคะ